สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมเอาฟ้าทลายโจรออกมาล้อโตๆจะพาเพื่อนๆไปชม รถกระบะ ล้อโตเหมือนกับฟ้าทลายโจรจะไปที่ไหนนั้นเดี๋ยวตามไปครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ที่นี่ก็คือสำนักนินจาอีกเช่นเคย สวัสดีครับเจ้าสำนัก
สวัสดีครับผมสวัสดี
วันนี้ผม พาเพื่อนๆมาที่สำนักนินจาเช่นเคยอะไรวะเนี่ย
นี่
พาขับฟ้าทลายโจรมาล้อใหญ่ๆวันนี้ผมมาเจอ รถที่สำนักนินจา ล้อแม่งใหญ่กว่าครับเพื่อนๆมาดู นั่นก็คือเจ้านี่ครับ มันคือรถอะไรครับเจ้าสำนัก
มันคือเบนซ์ Unimog ครับ
เป็นเบนซ์ Unimog
ครับผมใช่ครับ
คือ มันเป็น รถกระบะเลยครับพี่หรือยังไง
ใช่ครับผมใช่ครับเป็นรถกระบะครับผมครับ
เบนซ์กระบะเดิมๆมันอย่างนี้เลยครับ
แบบนี้เลยครับผมใช่ครับใช่ครับมัน
มาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆครับนี่ดูฝากระบะ
เป็น <coughs> เป็นเบนซ์ Unimog รหัส460นะครับนะฮะ
Unimog 460 460นั่นคืออะไรรหัสเครื่องอะไรอย่างงี้มั้งครับพี่
น่าเป็นรหัส body ครับผม
อ๋อ คือ
คือคันนี้เป็นรถรุ่นน้องสนิทกันรู้จักกัน
ครับ
นะแล้วก็เขา ไม่กล้าออกกล้องอะไรประมาณนี้เขาก็เลยฝากนะฮะแต่เป็นน้องสนิทกัน
ก็ ขอบคุณ เจ้าของรถด้วยนะครับวันนี้ก็เจ้าสำนักนินจา
นะฮะ ครับผม
เปิดโอกาสให้เพื่อนๆได้มารับชมกัน
ครับก็
เป็นโหเหมือนรถอเมริกันเลยนะครับเพื่อนๆเป็นตัว5หน้าต่างด้วยนะนี่ดูมีหน้าต่างเล็ก
ครับ
ล้อใหญ่มากกระบะนี่เปิดได้หมดใช่ไหมครับ
เปิดได้หมดใช่ครับผมเป็นเหมือนกระบะลอยครับผมใช่ครับ
มีไอ้นี่ด้วยนะมีเฮียบ มีเฮียบด้วย
เป็นเฮียไฟฟ้า
เฮียบไฟฟ้า
กระบะสูงขนาดนี้ขึ้นยังไงก่อน
นั่นไงเขาก็เฮียบมาหิ้วคนขึ้นไป
อ๋อเฮียอย่าเอาหิ้วขึ้นไป
แล้วก็รถคันนี้ผลิตช่วงประมาณปี 70 นะครับแต่ว่าคันนี้ผมไม่แม่นปีนะว่าเป็นปีอะไรครับผม แล้วก็เจ้าของเนี่ยชื่อนุ้ยเขาให้บอกแค่นี้
อ๋อ ขอบคุณครับพี่นุ้ยขอบคุณครับ
<laughs> ครับผม
รถคันนี้เป็นปี 70 แต่ไม่ชัวร์ว่าเป็นปีอะไรนะครับ
ครับผมครับ
เพื่อนๆถ้าใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์เข้ามาใต้ คลิปได้เลยนะครับ มาเพื่อนๆมาดูด้านหน้ากันครับ ล้อใหญ่มากอันนี้มีซีรีส์อะไรอะครับพี่
เป็นขอบ 20 ครับ
ขอบ 20
ครับผม
โหแค่กระทะล้อก็ล่อไป 20 แล้วนะครับอันนี้เป็นเครื่องเดิมมันเลยใช่ไหมครับพี่
เครื่องเดิมครับผม 5,700 ซีซีครับผมดีเซลครับ4สูบ
5,700 ซีซี
ดีเซล
โอ
4 สูบครับผม
้ 4 สูบ
ใช่ครับ
แต่ 5,000 กว่าซีซี
ใช่ครับผม
โอ้โห UZ 8 สูบยังแค่ 4,000 เองนะนี่4 สูบล่อไป 5,000 แล้ว ใหญ่โตมโหฬารมากเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูภายในกัน อุ้ยโอ้โห แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นด้ามเกียร์ครับเยอะแยะไปหมดนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดู ฮึบ นี่ ด้ามเกียร์1 2 3 4 5 6 อัน เยอะไปหมดนะครับ
ผมทราบอยู่แค่3อันอันหนึ่งก็คือเป็น main เกียร์ธรรมดา6 speed แล้วก็อีกอันหนึงเป็น main เกียร์คือเดินหน้าถอยหลัง แล้วอีกอันนึงก็คือเป็น หอยทากเต่ากระต่าย
อ๋อก็คือมีเกียร์ low เกียร์ speed
ใช่ครับแล้วก็ low ก็คือหอยทาก super low
นี่เมื่อกี้ช่างของพี่เอาไอ้นี่มาคู่มือมา
ครับ โหย <laughs> ครับผม
บอกว่าลองขับเลยครับอ่ะเอาไปดู
<laughs>
<laughs> คู่มือการใส่เกียร์รถคันนี้เข้าเกียร์รถคันนี้ครับ ตายแล้วขอบคุณมากสำหรับความอนุเคราะห์ที่ให้ผมลองรถนะครับ <laughs> ดูเกียร์ครับ โอ้โหเดี๋ยวก็ค่อยรบกวนให้พี่เขามาช่วยมูฟให้ดูนะครับ เบนซ์ Unimog ตัวกระบะช่วงสั้นตั้งแต่เริ่มแรกอย่างนี้เลยครับ
ครับผมมันน่าจะมีหลายหลายตัวครับมีสั้นมียาวมีตู้มีอะไรหลายแบบว่ามันรถใช้ในการทหารด้วยมันมีของพลเรือนด้วยแต่ตัวนี้เป็นพลเรือนครับผม นะฮะ
ก็คือเอาไว้ลำเลียงคน
ใช่ครับผม
ไปใน
ใน
ที่ รบที่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ประมาณนี้ครับผมใช่ครับผมใช่ครับ
พวงมาลัยซ้ายซะด้วย โคตรมันเลยครับเพื่อนๆเราว่าฟ้าทลายโจรเราล้อใหญ่เลยครับมาเจอง่อยเลยครับเป็นลูกไปเลยครับ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปลองขยับมูฟเมนต์ดูนะครับ เกียร์เยอะมากเลยนะเพื่อนๆโอ้โห
โอ้
โอ้ยเกียร์เยอะมากพี่อันนี้มันเป็นเกียร์อะไรบ้างเนี่ย <laughs> อันนี้เมื่อกี้ผมเห็นนี่อันนี้คือเปลี่ยนไปหน้าถอยหลังนะฮะ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เดินหน้าถอยหลังอันนี้ครับ
เดินหน้าถอยหลังอันนี้
อันนี้ครับอันนี้คือเกียร์เหมือนเกียร์ไป1 2 3 4 5ครับ
อ๋ออันนี้ต้องโยกก่อนว่า
อืม
อ๋อก็คือถอยหลังแล้วก็ถอยหลังก็มี1 2 3 4 5ของถอยหลังด้วยครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
มันจะ1 2 3 4 5แล้วก็เดินหน้า2 3 4 5เหมือนกันครับ
อ๋อโยกไปหลังก็คือถอยหลังแต่ว่าต้องมาใส่เกียร์ถอยหลัง1 2 3 4อีก
ใช่ครับ
โยกไปหน้าแล้วก็มีเกียร์ไปหน้า1 2 3 4โอ้โหแล้วอันนี้อะไรเมื่อกี้พี่เห็นพี่โยกนี่
อันนี้มันเป็นตัวที่เหมือนกับ พวกรถหกล้อครับเวลามันดึงดับนะครับ
อ๋อดึงดับ
ใช่ดึงดับเป็นความดับ
สตาร์ทเป็นปุ่มสตาร์ทใช่ไหมครับ
ปุ่มสตาร์ทครับ
อ๋อ โอ้โหเกียร์ งงเลยนี่เบรกมือฮะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> ช่างยังงงเลยครับเพื่อนๆโอเคขอบคุณมากครับพี่วันนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าสำนักนินจาเป็นอย่างยิ่งและผมขอฝากเสื้อ ยูทูปเบิ้มนะครับ ให้พี่เจ้าของรถด้วยชื่อพี่อะไรนะครับ
พี่นุ้ยครับผม
พี่นุ้ย
ใช่ครับผมพี่
ขอบคุณมากครับพี่นุ้ยเดี๋ยวผมฝากไปกับเจ้าสำนักนินจานะครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก
แล้วก็ เหนือสิ่งอื่นใด วันนี้ขออนุญาตพี่นุ้ยแล้วกันไหนๆเจ้าของไม่อยู่เอาใหญ่เลยอ่ะเดี๋ยวขอปีนขึ้นไปแปะสติ๊กเกอร์หน่อยนะครับ
เหยียบล้อผมเหยียบล้อครับผม
โอ้โหขึ้นทางไหนวะเนี่ย
นั่นแหละเหยียบล้อนั่นแหละครับผม
ขายิ่งสั้นๆอยู่ด้วยครับ ขอติดสติ๊กเกอร์ ยูทูปเบิ้มด้วยนะครับ
บานกลางมุมขวานู่นเลยครับผมบานกลางมุมขวา ข้างล่างเลยเอ้ยข้างล่างไม่ชัดเอาข้างบนก็ได้โอเค
โอเคครับ กับสติ๊กเกอร์ ยูทูปเบิ้มบนรถ Unimog ปีประมาณ 70 70 ไม่รู้7เท่าไหร่นะครับ เรื่องประวัติศาสตร์อะไรกับเบิ้ม ยูทูปเบิ้มอาจจะไม่ค่อยได้นะครับเอาเป็นว่าเราพามาชมสมบัติกัน สวยงามวันนี้ล้ออ้วนๆตันๆเลยครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตาม ยูทูปเบิ้มด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับเจ้าสำนัก
สวัสดีครับ
เบิ้มปั้นดาวรับทำ mock up แกะโฟมปั้นหล่อทุกชนิด